มาต่อกันอีกนะครับ ยังไม่หมด เดินเหนื่อยแล้วยังไม่หมดบ้านปู่ นะ บ้านปู่บ้านปู่ เดี๋ยวไปดูปู่กันอันนี้ก็เป็นเล้าไก่นะครับ เล้าไก่ อันนี้เป็นยุ้งข้าวเนาะ บ้านผมเรียกเล้าข้าวเหมือนกันเหมือนเล้าไก่แหละ <laughs> ฝรั่งก็มีนะหน้าบ้านอะ มะยมมี เยอะกว่าบ้านอุตรดิตถ์อีก ผมนี่ไม่รู้จักต้นข่าต้นตะไคร้ <laughs> ข่าเนาะโอ้ยผมไปอยู่ไหนมาเนี่ยไม่รู้จักต้นข่า มะเขือ อันนี้มะเขือไหม โอ้เล่นไอ้นั่นอะปืนไม้อะที่ว่าเอาเนี่ยเอาลูกเนี่ยใส่แล้วยิงกันอะหนังยางอะ เคยเล่นไหมหนังยางหนีบแล้วยิงกันอะ ยุค90เท่านั้นนะ เด็กยุคนี้คงไม่ได้เล่นอย่างนั้นแล้วผมว่า จับมือถืออย่างเดียวแน่แต่ยุคนั้นน่ะเล่นกันสนุก ไอ้ลูกเนี้ย ลมเย็นครับลมเย็น
ดูชมพู่อีกบ้าน
ชมพู่มีอีกเหรอไป ให้อาซิวเป็นไกด์ <laughs> ลงทางโน้นนะได้
ลงทางนู้นดีกว่า
ไม่ต้องถ่ายเหรอไม่สวยไม่ต้องถ่ายเหรอ <laughs> ไอ้เขาด้วย
ออกสื่อ ชมพู่เป็นอย่างดกเลย
เอาที่เป็นเนาะไม่เป็นไม่ต้องถ่าย
นี่ไก่
โอ้ไก่เยอะนะเนี่ย
นี่มะปราง
อันนี้มาปางเหมือนกันระวังลื่นนะ
มีสองต้นไม่ต้องกลัว
อุ้ย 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 โอ้เก่ง ป่าฝ่าดงกันไปกับอาซิว
นี่ไงชมพู่
ชมพู่เหรอโอ้เป็นด้วย
ดก
ดกด้วยโอ้โห
ยังไม่สุกมันสุกแล้วมันร่วง
นู่นที่สุกอยู่บนนู่น
เอาปะ
ไม่เอาอะ ไม่มันสูง
นี่ไง
โอ้
นี่ค่ะ
<laughs> เฮ้ยอาทิว present เลย
ชมพู่
โอ้
เป็นเยอะ
โหดกจริง
ของกินบ้านเราปลอดสารพิษ
โอ้
100%
สบายนะนี่เดี๋ยวเราตกงานจะมาอยู่ด้วย
<laughs> เนี่ย กินเยอะแยะ
แล้วเดี๋ยวตกงานเราจะมาอยู่ด้วยนะ
ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ของเขานู่นก็ใช่ของเรา
โอ้ส้มโอ
ส้มโอก็มี
ส้มโอก็เป็นนะเนี่ยแต่
โอ้ยส้มโอต้นนู้นดกนู่น
อ๋อ นี่ขนาดไม่ดกยังเป็นหลายหลายลูกแล้วนี่
นี่อะเฮ้ย
ไหน อ่ะ
ชมพู่ค่ะ มะเหมี่ยว เนี่ยเยอะแยะ นี่ไงส้มโอต้นนี้เนี่ยเยอะหวาน
อ๋อโหมี ทุก
สวนกว้างไหม เป็นเยอะเลยนี่รุ่นสอง
รุ่นสองละ
รุ่นแรกหมด
เอา
นี่กำลังเป็นนี่
อืม นี่ก็หลังบ้านนะครับ
นี่ส้มโอเยอะแยะ
อืม นู่น
มีใบเตย
โม เอาใบเตย
ทำขนม
เอาไปใส่หลังรถด้วย <laughs> ทำขนม มีอาชีพทำขนมด้วยนะครับอันนี้แก้วมังกร
แก้วมังกร
แก้วมังกรมันเป็นหน้าไหนนี่
แก้วมังกรสี ข้าวหนาวสีไอ้ม่วง
อ๋อ อันนั้นอะไร
ไอ้ ใบยอต้นยอไง
ต้นยอ
อันนี้ยอ
อืม
ต้นยอ ที่เขาไอ้ห่อหมกปลาน่ะ
ครับ อ๋อ
ใบยอ นี่ลูกยอ
ลูกยอ
เนี่ยต้นยอ
ไอ้ที่เขาทำน้ำลูกยออะไรนั่นเหรอ
ใช่นี่
อ๋อมันกินได้ไหมมันขมเหรอ
แต่บ้านเราไม่กิน กินได้แต่มันเหม็นแต่ไม่ชอบ
อ๋อ อ๋อมันมี <laughs> เป็นหมดเลยต้นมะพร้าวแต่มะพร้าวสูงหน่อย
นี่ ของเรามะพร้าวต้นนี้ก็ของเรา
โอ้ มะพร้าวดก
เยอะค่ะสวนกล้วงมาก
<laughs>
นี่เราเป็ดเราไก่ลูกเป็ด
อันนั้นลำไย นู่นลำไยไหม
ลำไยมะม่วงมีหมดเลยเงาะก็มีเนี่ยเห็นต้นหนึ่งเงาะน่ะ
โอ้เดี๋ยวเงาะ โอ้ เออเป็นเยอะ โอ้เยอะกว่าอุตรดิตถ์กล้วยนู่น มะละกอ
ก็สุก
แก้วมังกรอันนี้ชื่ออะไร
อันนี้ไอ้โบ้
ไอโบ้
ไอ้โบ้เพื่อนบ้าน
ไอโบ้ อ๋อโบ้เพื่อนบ้าน
โบ้
<laughs> โบ้ไอ้นั่นอะไรนะไข่อะไรนะไข่นุ้ยเหรอ
นั่นน่ะไข่น้อย
ไข่นุ้ยตัวอยู่บ้านไข่นุ้ยอันนี้โบ้ ไอโบ้เดี๋ยวเจอพี่ปั้นโบ้
มาแล้วไอ้โควิด
<laughs> อันนี้ต้นอะไรนะ
ภาษาไทยไม่รู้อะไรแต่ต้นขี้เถ้า
ไม่รู้นะ เราไม่ได้ โอ้มะละกอนี่เป็นนี่ กล้วยนะครับ
นี่กล้วยสวย
มะละกอ เอาเลี้ยงวัวด้วย
ไอ้โควิด
เขาอ๋อชื่อโควิดด้วย
นี่ไงโควิด
โอ้เกิดใหม่
โอ้ ลากมาเต็ม
เมื่อวาน สวัสดีครับ เมื่อวานบ้านก็เกิดใหม่สวัสดีครับ
มาไว้วิทย์กำลังเกิดนี่หว่า
พ่อ พ่อเอาลกไปต้มรอแล้วนะในบ้านอ่ะ โอ
โควิด้ เฮ้ยนี่เกิดมาได้แล้ว
อ้าว
อ้าว
มันก็ยืนได้อย่างนี้เลยเหรอโอ้เก่งนะ
เกิดเจ้าอีได้หกหลายก็
โอ้
ฮะ หกได้หลายก็
<laughs> เมื่อคืนพ่อผมรอตั้ง 2:30อ่ะรอเอาลกน่ะ
นี่เกิดมาได้ไอ้พัดตะกี้นี่
โอ้
มันหกออกเนี่ย
โอ้หัวน้อยหัวน้อย
อกเนาะ
ตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย อ๋อตัวเมียนั่นก็ตัวเมียเหมือนกัน <laughs> โอ้
เกิดความเงยวิทย์กับเงยวิทย์
ตัวเมียมันแพงกว่าตัวผู้ไหมครับแพงกว่าเนาะตัวผู้แพงกว่าเนาะ โอ
เนี่ย้ตัวนี่ตัวเมีย
ตัวเมีย
ของไอ้วิทย์กับตัวเมีย
<laughs> เอา
มาน้อยเกิดใหม่
เออเกิดใหม่เพราะไล่กันเลยอันนั้นเกิด 2:30อันนี้เกิดเจ้านี่ เก่งนะ ยืนเดินได้สบายเลยนะ
มอไป
แต่รกมันจะตามออกมาอย่างเงี้ยครับอ๋อ
รักอันนี้ต้นอย่างก้อนนี่นะ อะโวคาโด อะโวคาโด
อะโวคาโดโอ้โห
อะโวคาโดนะคะ เนี่ย
โอ้โหอะโวคาโด
นี่รังอะไรไม่รู้นี่โอ้
อันนี้เพิ่งเคยเห็นไม่ใช่รังต่อเหรอ
<laughs> ต่อ
มะละกอเป็นหมดเลยเนาะ
เออมะละกอเยอะ
โอ้ตำส้ม
ก็ มันขวดละมุดก็มีนะนี่เหรอเป็ด
เอาละมุดโอ้ที่บ้านก็ละมุดนี่ก็ละมุดอีก
นี่ละมุดนี่เห็นไหม ละมุดก็มีนะคะเนี่ย
นี่ฮะอาซิวพาไกด์นำเที่ยว
นี่ค่ะละมุดค่ะ
มุด โอ้ยไม่หมดไม่มีข้างหลังนู่นอีกอ่ะ นี่
ละมุดค่ะเนี่ย
เด็ดกินได้เลย
เด็ดกินได้เลยค่ะปลอด
ไออะไรนะ
ไอโบ
ไอโบ <laughs> ไอโบไอโบ ไอโบ ไปครับอันนี้คือหลังบ้านของปู่ ปู่มีลูกกี่คนอาซิว
9 คนค่ะ
9 คนโอ้โห
อันนี้คนที่6นะคะ
อันนี้คนที่6 <laughs> มีลูก9 คน
อันนี้ต้นอ้อยค่ะอ้อย
อ๋อต้นอ้อย นี่ ว้าวโอเค
นี่ทำค่ะ
ทำได้โอเค
นะคะ
อ๋อเงาะอ๋อเนี่ยเหรอเขาเรียกเงาะถอดรูป
มาถอดลูกค่ะ
อ๋อ เออ
เอาไปปลูกได้นะจ๊ะมันยอมมีเยอะ
อันนี้อะไร ตอนเด็ก เยอะมากเลย
อันนี้คุณนายตื่นสายค่ะ
อ๋อคุณนายตื่นสาย อ๋อเนี่ยคุณนายตื่นสายนี่กุหลาบ
นี่ดอกกุหลาบนะคะดอกไม้ก็มีค่ะสวยๆงามๆ
อันใบพลู
ต้นใบพลูแม่เคี้ยวอยู่
ปูกับยาเคี้ยวหมาก เออสบายเลย
เยอะ ต้นกระทกลกก็มีมัน
กระทกลก เออคุ้นๆนะกระทกลกเนี่ย อ๋อ นี่ย่า ย่าทำอะไรกินน้ำ ย่าอายุ92
อันนี้ภู93
93โอ้โห
นี่กระทกลก
เอาไป
นี่คือกระทกลกค่ะเนี่ย
กระทกลก
ที่เขาซื้อกินกันเนี่ย
อ๋อ
แต่ที่บ้านหล่นเยอะเลยไม่มีใครกินค่ะ
เขากินกับอะไรกระทกลกเนี่ย
กินกับจิ้มกับเกลือก็โชว์อ่ะ
อ๋อ
แล้ว
หมดแล้ว
ตาย
<laughs> นั่นได้เราไม่ถ่าย
ก็แล้วตาย
<laughs> แต่ก่อนเลี้ยงอะไรนะกบหรือปลา
อันนี้มาก่อนแล้วกบ
เลี้ยงกบด้วยแต่ก่อนเลี้ยงกบ ใครเป็นคนเลี้ยง
พ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยง
ไม่มีแล้ว
โหเยอะเลยนี่ นับไม่หวาดไม่ไหวเลย นี่ต้นอะไรเป็นอะไร ข้างหน้ามีฝรั่งอีกเนาะ ยอด ไข่นี่เก็บกินทุกวัน ไข่เป็ดก็มีไข่ไก่ก็มี
เก็บยังไง
ปลาเหลือแต่ปลาเนาะ
นี่ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ก็มีอ่ะโอ้สุดยอด เอา
นี่ลิ้นจี่นี่
โอ้โห
นี่จี
อ๋อ ลิ้นจี่
กำลังเป็นค่ะนี่
กำลังเป็นกำ
กำลังขึ้น
ลังปลูก โอ้
มีทุกอย่าง
อันนั้นน้อยนา
นี่นะ
โอ้ได้กินบ้างไหมเนี่ยเน่าหมดแล้วมั้ง
กินทุกปีขายด้วยค่ะ
ขายด้วยโอ้โห โอเคโอเค ดอกเอี้ยงสายโอ้สวยนะนี่
ค่ะสวยค่ะนี่ค่ะ
โอ้ <laughs> ซิล
มัน อันนั้นฝรั่ง
ฝรั่งเน่าหมดแล้ว
มะยม
มะยม
ฝรั่งมันไอ้นั่นแล้ว
มันเน่าไม่มีใครกินเลยเนาะ
ไม่ใช่ มันไอ้หมดฤดู
มันเยอะ อ๋อมันหมดฤดูเน่าคาต้นไป เยอะมากนะครับผม
มะม่วงมีต้นผักหวานก็มีด้วยไหมต้นผักหวานนะ
ฮะ ไหนต้นผักหวาน
ต้นใหญ่
ยังไม่เคยเห็นเลย
นู่น มีต้นใหญ่ผักหวานกินสดๆจากต้นมันนี่เลย
มันนี่เลยเนี่ย ผู้นำไก่อาซิวอาซิว
ผักหวาน นั่นก็ผักหวานนี่ก็ผัก
อ๋อเพิ่งเคยเห็นนะนี่ มันเป็นต้นอย่างนี้เหรอ
อันนี้ของ JF
อ๋อ
กำลังตอน
เอาปลูกเองเหรอ
นี่ค่ะ
เนี่ยเหรอต้นผักหวาน
นี่ค่ะยอดมันค่ะ
โอ้เนี่ย
อันนี้ยอดที่เขากินนี่ไงยอดอ่ะ
โอ้เพิ่งเคยเห็น โอ้
นี่ยอดนะคะที่เขากินนะคะ
อ๋อนี่ยอดอ่อนนี่
ต้นใหญ่
อ๋อมันเป็นต้นอย่างนี้เหรอ
จ้า
โอ้ ต้นผักหวานนะครับอย่างนี้
นี่ ตัดนปฐมตัด
ไหน
นี่ผักหวานเนี่ย
โอ้ผักหวานอีกแล้ว
โน้มกิ่งมันไว้มันจะได้ไม่สูง
อ๋อ
นี่เป็นเม็ดแล้วเริ่มเป็นเม็ดนะ
โอ้ดีปลูกขายดีกว่าเนาะอย่างนี้เนาะเพราะขายดีกว่า
เก็บขาย ขายอย่างเดียวค่ะ
ขายเนี่ย
เลี้ยงมดแดงมีมดแดงก็มี
อ๋อเออตะกี้เห็นรังนึงน่ะอยู่ต้นมะม่วงน่ะ
นู่นๆเลี้ยงนู่นนะ
ไหนอะโอ้นู่นน่ะ
ใหญ่
อยู่สูงสูงนู่นน่ะ เห็นป่ะไม่รู้นะครับอยู่บนนู่น
อาหาร
อ่ะ โอ้
มันฝรั่งเห็นไหมเยอะแยะรังมดแดง
อ๋อ
มดแดงเลี้ยงอันเนี้ย
มดแดงเลี้ยง
เอาเศษอาหารให้มันกิน
โอ้ไม่เห็นนะมันสะท้อนแสงแล้วมันอยู่บนนู่นน่ะนี่
นี่ไงฝั่งนี้ โอ๊ย นี่ไง
โอ้โอ้ อุ้ย
โอ้ย
โอ้มะละกอนี่นู่นนู่นรังหนึ่ง นี่รังเล็กอันนั้นรังใหญ่อยู่นู่นเล็กใหญ่
เลี้ยงไง เลี้ยงเศษอาหารไว้นี่
อ๋อ อันนั้นต้นอะไรครับอาทิวเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย
ไอ
ต้นเนี่ย
อะโวคาโด
เอ้านี่ก็อะโวคาโดเหรอสวยจัง
เยอะปลูกไว้เยอะ
โอ้อะโวคาโด หน่อไม้ก็ไปหาตรงนั้นจบเลย
จบ นู่นนะของเรา
<laughs> โอ้ดีจังเลย
นู่นของเรา
โอ้ โอ้มะละกอเยอะนะเนี่ย
ไอ้กล้วยเยอะแยะนะเห็นปะ
โอ้
ลูกใหญ่ทองคำ
โอ้
นั่นน่ะ กล้วยอันนี้แก่
ฮะ อ้าว มีทุกอย่าง
จะใส่กล้วยป่ะกล้วย
โอ้ไม่ไหวแล้วเดินไม่ไหวแล้วมันเยอะ <laughs> เดินขาลากเลย เฮ้ย
ชะอมนี่เก็บขายวัน100 บาทแล้วเนี่ย
ชมเก็บขายวันละ100นี่แก้วมังกรอีกโอ้โห
มีแก้วมังกรอันนี้สีม่วง
สีม่วงอ๋อมันมีสีของมันด้วยเหรอ นู่นอีกโอ้โห
อันนู้นสีขาว
นู่น
เก็บขายหน้านั่นน่ะ
ยอด ยอดจริงๆโอ้ยตกงานแล้วมาอยู่กับซิลนี่แหละอยู่กับปู่กับย่าเนี่ย
ข้าวไม่ได้ซื้อเลย
ไม่อดตายแน่นอน แต่อย่าตื่นสายเนาะ
พาไปดูกล้วยบอกไม่ไหวเดินไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ไม่ เจ็บฝีข้างหลังขานี่ตรงนี้
เจ็บ
นี่ฝีเป็นฝีตรงนี้ ต้นขาเนี่ย ตูดน่ะ
ดูปู่
ถึงตูดอ่ะ
นี่
เดิน
หวานก็ลง
อันนี้ไข่นุ้ยปู่ไปไหนแล้วไปนอนละ
เดินขา
โอ้นั่ง
อ้วกอ่ะ
ไปดู
ตอนที่มันไปอยู่ด้วยเอว
นั่งห่าง
อ้วกเลยนะ
28 เองที่มันไป
ปู่ไปนอนแล้วครับ
ที่มันไม่มีงานทำอ่ะ
นี่เอามาขับ
นั่ง
30
หกขวดทำไมเฮ้
ตอนอยู่กันใหม่ๆ
เอาปู่ไปทำอะไรนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
เอ้าปวดหัวเหรอ
ก็ต้องไปจันนะธรรมดา
เอาเหรอ ปู่มา <laughs> เอาจะดมไหมครับปู่อะ ปู่93
เนอก็สุด
โอ้โห
น้องหัวเลย
เอาหัว
หัวมันหกไล่สุดนี่
ถ่ายสดเลยเราบ้านนู้นถ่ายสดมา
โอ้ยหัวหก หกเห็นเนี่ยอย่างหกนี่
<laughs> ถ่ายสดถ่ายสด เนี่ยครับบ้านปู่ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ เป็นกันไอ้ ปู่ย่ามีลูกของคนแข็งแรง นี่ไข่นุ้ย
แล้วก็ขับรถเก่ง
นะไข่นุ้ย
ไข่นุ้ย
โอ้โหไม่อ่ะอายหลานเลย
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าต่อครับผม
นะ